สำหรับจุดนี้นะครับ เป็นต้นพุทธรักษานะครับ อ่าวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งนะครับ ให้ได้ตามมาตรฐานนะครับ โดยที่ว่าต้นพุทธรักษานะครับ อ่าในลักษณะที่เหี่ยวแห้งนะครับ เราจะทำการตัดที่โคนต้นทันทีนะครับ อ่าเนี่ยครับ จะตัดออกทั้งหมดนะครับ ซึ่งพุทธรักษานะครับ อ่าถ้ามองในมุมของที่ลักษณะลำต้นนะครับ เวลาเขาแตกหน่อแตกกอขึ้นมานะครับ เขาจะขึ้นหน่อขึ้นกอมาเหมือนอ่าลักษณะของกล้วยนะครับ เนี่ยครับ ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของการที่แทงหน่อออกมานะครับ ซึ่งเราจะใช้อ่าพวกนี้ครับจะใช้ระยะเวลานานค่อนข้างนานสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาแตกหน่อออกมาแล้วก็จะเป็นลำต้นที่สวยงามเลย ส่วนใบแห้งแบบนี้นะครับ อาการนี้ก็คือเราจะจำเป็นจะต้องตัดออกนะครับ เพื่อไม่ให้อ่าอยู่ในแปลงปลูกของเรานะครับ เพื่ออ่าลดความไม่สวยงามออกไปนะครับ โดยที่เราจะตัด อ่าบริเวณโคนทันทีนะครับ หรือไม่นะครับ บางครั้งนะครับ ต้นใหม่ที่แตกออกมานะครับ เขาจะแตก บริเวณกลางกอหรือกลางลำต้นเดิมนะครับ ถ้าไม่มีการแห้งตายลงไปนะครับ ในส่วนของถ้าเราพบในส่วนของมันแห้งขนาดนี้นะครับนะครับ อาจจะเกิดจากการเน่าแล้วนะครับ ให้ถอนทิ้งได้เลย นะครับ เง่าพวกนี้ ลำต้น แต่ว่าเง่าของมันจะยังอยู่นะครับ ซึ่งพวกนี้สามารถปลูกได้ต่อนะครับ โดยเราก็จะขุดฝังไว้นะครับ และในอนาคตเขาก็จะแตกนะครับ แตกหน่อได้เหมือนเดิม นะครับ สำหรับ ช่อดอกนี้นะครับ เป็นช่อดอกที่แห้งแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะทำการตัด โดยที่เราจะบางครั้งนะครับ เราไม่สามสามารถตัดที่กอได้นะครับ ถ้าเราตัดที่กอมากเกินไปนะครับ จะทำให้แปลงปลูกโล่งนะครับ ดูไม่สวยงามนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะพิจารณาจากแปลงปลูกนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าหนาแน่นเกินไปนะครับ เราจะตัดที่กอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่หนาแน่นมากพอนะครับ เราจะตัดเฉพาะปลายนะครับ เพื่อยังให้ แปลงปลูกของเรามีความ แน่นดูอยู่นะครับ เราจะไม่แนะนำให้ตัด ใบที่แบบขาดแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เราไม่ให้ทำนะครับ ใบขาดแบบนี้เราไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะตัดก็คือเราจะตัดไปที่โคนไปที่กลางลำต้นเลยนะครับ โดยที่ เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้นะครับ ส่วน ต้นดอก ดอกถ้าเป็นแบบนี้นะครับ กำลังตูมดอกอยู่เราควรเก็บไว้นะครับ เพื่อให้เขาได้โชว์ดอกก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้า ลักษณะดอกที่เป็นแบบนี้ นะครับ ก็ควรจะตัดได้แล้วครับ นี่ครับ อ่า ก็คือตัดตรงนี้ได้เลยครับก้านช่อ นะครับเพื่อเก็บใบไว้ครับแต่มันจะคลี่ออกมาใหม่ สำหรับต้นพุทธรักษานะครับขั้นตอนการตัดแต่งหรือวิธีการตัดแต่ง วิธีง่ายๆนะครับก็สิ้นสุดลงประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณครับ